บักโขดใหญ่ครับโขดใหญ่โอ้
ครับ
เอาครับยกขึ้นดู เอา เอาครับพี่น้องเจอแล้วบ้านนี้ เอาเงาเงาเงา
นั่นดิตัวมัน หนูน้อยหนูน้อยน้อย
โอ้ยหนูหน่อยพี่น้อง ดู หางตัวที่สองมาแล้ว
ลงหูอยู่บ่
งุนยินงุนยินโอ้ยโอ้ยสองหางเลย เอาทีละหาง ว้านเอาครับโอ้
โอ้ตะกล่องเลยฟุกขนาดเลย
โอ้คนอ่ะ
เอาละเอาไว้อีกครับพันเบิดอยู่พี่น้อง
พี่น้อง
ซื้อไหนน้องบัดนี้
เริ่มต้นขุดครับ
ซื้อไหน ใต้สุดบ่
แม่นครับนี่ละ
เห็นหูละ
พี่น้อง โอ้เลิกดูครับ
โอ้เลิกจัด เอาครับผม หลังจากขุดมา ไกลเติบนะครับคืออะไร เป็นอ้อมมาพี่อ้อมมาพี่อ้อมมาพี่นะครับ
ขุดเป็นที่เที่ยง
มาขึ้นนี้ มาลงนี่นะครับนี่
มันจะสิอยู่บ่อยู่บัดนี้
เอาครับ เดี๋ยวตีนเหยียบไว้น้ำเด้อ นี่ครับเห็นหางแล้วพี่น้องเฮ้ยลึกเข้าไปอีกแล้ว <laughs> ขุดน้ำมันก็ขุดหนี <laughs> เอาออกข้อเหมาะ ตีนแตะๆไว้น้ำเลย <laughs> เอาก็มีแมงออก เอาหน้าเอา จำนะจำได้หางแล้ว ทางไหนต่อ
เอากลับมา
หางดึงออกมาพอมื่นตาได้สิ
โอ้มันแข็งว่ะมันของเลยว่ะ
แข็งปะ
โอ้มันบนหลุมหูไหม
ไงปานนั้นติเด้อนี่
เออบนหลุมหูเลยว่ะ
เฮ้ยมันติเข้าไปได้ยังไง
มันบ่หลอมหูมันเข้าไปบ่ได้ดอก
ใช่ใช่ใช่
ไอ้แต่ถ้าเดี๋ยวคอยออกว่าหลุด
โอ้ยเสียดายบักกันหน่อยเด้อมาเล่นที่ดิน
เอานี่ เห็นปะ
เดี๋ยว นี่พี่น้องโอ้ บักโขดใหญ่ครับโขดใหญ่
ครับ
โอ้ เอาครับยกขึ้นดู เอากำก้อนนะกำก้อนนะ
เออ
ระวังแล้วดินหลุดมือเด้อเด้
เดี๋ยวนั่งยกแบบนี้นี่แหละ
เหยียบยืดทาง
โอ้ครับพี่น้อง พูดอ่ะ โอ้บักใหญ่เลยอ๋อมือนี้สำเร็จอีกครับมือนี้สำเร็จสำเร็จ โอเคครับผม
เปิด
คุณนะ คุณนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักจก
ใหญ่เลยครับหาง
ตัดของเงี้ย
นะครับเบื้องนี้ นี่คู่หนึ่งครับ ข้างนี้แหละแล้วก็นี่อยู่ ครับ โอ้โหมาขึ้นหนีเนาะ นี่เขาเลี้ยงแรงมันเนาะ
บ่เห็นเปลว
เนี่ยครับ
บ่เห็น
ห้างมันติ
บ่เห็นเปลวอีกต่างหากครับห้างมันสอง
เนี่ย โอ้ <laughs> หนูซิ่ง เดี๋ยวจะแยกไว้มึงเด้อ
อุ้ยหนูซิ่งอีดีเลย
นี่ นั่น
หนูซิ่ง
ห้างหนูซิ่ง
เอาครับพี่น้องเจอแล้วบ้านนี้
หนูนา
เอาเงาเงาเงา ค่อยๆเด้อ ค่อยๆค่อยๆนะรุ่นครับรุ่น
ขณะนี้กำลังกดหนูให้
นั่นครับห้อยมันขุดไปอ่ะ นั่นแหละครับ เนี่ย มีถุงใส่แล้วครับนั่น คิดว่าสิได้เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยวถุงมา ฮะ ลงอีกเด้อ ติดไว้ก่อนบ่
ไปไกลแท้แจ๊ก
ฮะ
อีมันสิขึ้นนี่ละ นี่ก็เอามาใส่นี่
มันต้องเปลวติตัวนี้
เอาแบบเข้าใจสิ
เปลี่ยนปันนี่ไหม
อ๋อ ฮะหูหน่อยเขาแล้วหูหน่อยเขาแล้ว
สารหนูหน่อยไหม
ฟาดขึ้นทันแล้วนะ
หูหน่อยเขาแล้ว
ฟาดขึ้นทันแล้ว
เดี๋ยว ไปลงอยุเจียอะไรเดี๋ยวนี้
เอาฟาดหรอก
บ่หลา
อย่าสักแห้งไหล
โอ้ยหอดแล้วต้น
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อันเดียตัวมัน หนูหน่อยหนูหน่อยหน่อย
อย่าบอกได้ไหมล่ะ
ใกล้ๆน้ำเสียม
นุ่งหน่อยนุ่งหน่อย
ชนถึง
เอาใส่ส่งกันยังครับน่ะ จำหางได้หนูหน่อยโอ้ยหนูหน่อยพี่น้อง ดู
เฮ็ดหน้าอูยูอยู่
โอ้ยเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
ท่านได้มื่นตายอยู่ครับบ่ได้ท่านพ่ออาทิตย์อยู่
<laughs> ตัวเมียไปเสียวะ
กินมือคนดอก
ลงหูอยู่วะ
คิดว่าอยู่เดี๋ยว
เห็นตัวหนึ่ง
นี่หางตัวที่สองมาแล้ว
ลงหูอยู่วะ
เอางุนยินงุนยินโอ้ยครับเอาไป
หมันขนาดเลย
ลงไป
นี่อีกตัวหนึ่งครับ
เว้ยนี่มัน
โอ้อีกสองหางเลย เอาทีละหาง ว้า เอาครับ
โอ้
โอ้ตับกล่องเลยฟุกขนาดเลย
โอ้พูดอ่ะ
เอาละเอาไว้อีกครับพันเบิดอยู่พี่น้อง โอ้
คุณ
วันนี้หมานครับโอ้ได้ตัวนึง พูดอ่ะ เอา
ตัวงามจัง
โอ้นั่นนี่โอ้ยังอีกอยู่
ยังอีกอยู่ยังอีกอยู่ ผมสงสัยว่าแม่มันสิไปใส่แต่เด้
แม่มันไปเที่ยวทางไหนหรือบุ
ปลาลูกติ จูดป้าอ้อยครับ จูดป้าอ้อยบัดนี้ ผู้ใดบุมันลักจูดครับเพิ่นก็เลยได้ตัด ก็เลยพากันถือโอกาสขุดหนูเลย
โอ้ยแม่หายว่ะ
แม่หาย
สุดแล้ววะ
สุดแล้ว
มันต้องมีหูหลงดินี่
ลูกหลานอย่าบอกอย่าไปใกล้ด้ามเสียม
สุดแล้วเนาะ
สุดเลย
ชวนถอย เหมือนแล้วลูก
สุดซื่อๆนี่
เอา
แม่นไปเสียกันนะ
<laughs> แม่เสีย ครับผมสำหรับผลงานมื้อนี้ก็ได้เนี่ยนะครับได้ตัวหนึ่งนะครับห้องขุดมื้อนี้ ส่วนลูกมันก็ได้7ตัวบ่ครับประมาณนี้ แล้วก็ เอาไปเลี้ยงอยู่ครับ ตรงนั้นเพราะว่าแม่มันบ่เห็นครับบ่รู้ไปไสนะครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะก็ครับ เดี๋ยว คราวหน้าจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ให้กำลังใจครับผม มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ